เรามากินมะพร้าวปั่นกันนะคะ มาเกาะสมุยแล้ว ของขึ้นชื่อของเกาะสมุยก็คือมะพร้าวปั่น มะพร้าวนะคะ นี่ ชิมชิมน้ำมะพร้าวปั่นเท่าไหร่คะ น้ำมะพร้าวปั่นของเรา ร้อยยี่สิบบาทนะคะทุกคน เอาละ เอาลองมากินน้ำมะพร้าวปั่น ร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาท อืม ก็ได้อยู่นะ แต่ร้อยยี่สิบบาท